นี่ดูวิธีการเอาเรือขึ้นรถ
ฮะ อ้าวนี่เขาเอาเรือขึ้นรถ
เอารถขึ้นเรือ
นี่นี่เรือเราใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอเคโอ้โหเขาฉีดน้ำไปแล้วชุ่มฉ่ำ
เอาให้เย็นเย็นๆเดี๋ยวเราจะไปนั่งบนเรือไปเลย
โอ้โห โอ้โห นี่คือเรือที่เราจะขึ้นล่องแก่ง
เดี๋ยวป้านั่งที่รถนะช้างนั่งบนเรือไปเลย โอเคเปล่าเขาเติมน้ำให้แล้วเนี่ย
อ๋อ เรือจะระเบิด อ๋อ
เออ ลมมันลมมันขยายตัว
อ๋อ นี่คือเทคนิคการลมขยายตัวแล้วเรือระเบิด
ใช่น้องเห็นใน
อ่ะ ไปเร็วเอ็ม
เอาเข้าไปเลยไป นั่งใต้เรือ
หนูอยากนั่งใต้เลย
อุ้ยวิ่งลูก
เรื่อง
ตกใจหมด
อะไร
พี่เอ็มล่วง
หนูอยากนั่งใต้
นั่งตรงไหนครับนั่งตรงนี้นั่งใต้เรือขึ้นไปหมดครับขึ้นไปขึ้นไป
หรือช้างจะนั่งหน้า อยากนั่งใต้เรือเหรอ
อยากนั่งใต้เรืออ่ะนั่งลงไปเลย
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวมันจะระ